โอ้โห อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ย
อืมอร่อยมากเลยนะเนี่ย
อื ม ใครเป็นคนทำอ่ะอืม
ปุ๊กปิ๊กเอง
เฮ้ย เดี๋ยว ปุ๊กปิ๊กเหรอ
อ่าก็ปุ๊กปิ๊กทำเอง
<laughs> เดี๋ยว จริงเหรอ
ใช่ กดเบอร์โทรไปสั่งมาเรียบร้อยเลย
เอาละโถเอ้ย
<laughs>
นึกว่าลงมือทำแหม
ว่าแล้วเชียวเมื่อเช้าใครมาจอดรถหน้าบ้าน นี่พวกเธอ ฮัลโหล ฮัลโหลโยเย่ฮัลโหลเยโย ว้าว
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ฝน ใครมาตะโกนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ไม่รู้สิพี่เอกนัดใครมาหรือเปล่า
พี่ฝน พี่เอกออกมาหน่อยเร็ว
พี่เอกนัดใครมาหรือเปล่า
ฮะ อันนี้ปุ๊กปิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เอกไม่ได้นัดใครมานะพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กโทรสั่งอะไรมาพ่อหมอ
ไม่มีหมดแล้วนะ
อืม แล้วเสียงใครตะโกนหน้าบ้านน่ะ
อื
โบโทรสั่งอะไรมาเปล่า
ม อืม
โบว่าอะไร
โบบอกว่าโบพูดภาษามนุษย์ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ ออกมาหน่อยดิ เสียงแหบแล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอก
ฮะ
นั่นยองฮีอะ
อ๋อ พี่เอกไม่เห็นน่ะ
ยองฮีเขามาตะโกน ตะโกนเรียกพวกเราหน้าบ้านน่ะ
ออกมาหน่อยเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายโทรเรียกเขามาเหรอ
ฉันจะไปโทรเรียกเขามาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ หรือว่าเขามาขายของหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยไม่มีเสียงแล้วออกมาได้แล้ว พี่เอกพี่ฝนมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เออเออเดี๋ยวออกไป โอ้ยกำลังกินข้าวอยู่เลยเนี่ยกำลังอร่อยเลย
งั้นปลาเนี่ยฉันขอแล้วกันนะ
โอ้ยไม่ได้ปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวฉันมานะ ไม่รู้มีเรื่องอะไร เอาแล้วโบตามมาทำไม
เออ เฮ้ย ทำไมอ่ะออกไปคนเดียวน่าสงสัย
ตามมาทำไมเนี่ยทำไมไม่อยู่กินข้าวให้เรียบร้อย
อ่าก็อยากรู้นี่นะ
มาแล้วมาแล้ว
โหยกว่าจะออกมาได้นะเนี่ยหอ
มีเรื่องอะไรหรือว่าเอาอะไรมาขายหรอ
ไม่ได้ขายมาค่าสโนโฆษณานิดหน่อย
อะไรนะโฆษณาอะไรนะเอาใหม่ดิ
<laughs> ฉันจะมาโฆษณานิดหน่อย เอ้า ยองฮีว่าไง
พี่เอกยองฮีเขาบอกว่าเขาจะมาค่าสโนโฆษณาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ฉันจะมาค่าสโนโฆษณาคืออย่างนี้นะ ฉันน่ะกำลังจะมาโฆษณาเกี่ยวกับ Squid Game ซีซั่นสามของฉันน่ะ ช่วยไปตามเอาคนมาเล่นหน่อยได้ไหม
อะไรนะ Squid Game ซีซั่นสาม
ใช่ ซีซั่นสองยังถ่ายไม่เสร็จเลย ซีซั่นสาม <laughs> ฮะ อะไรนะพี่ฝน
พี่เอก เออยองฮีก็บอกว่าจะมาโฆษณาสควิดเกมซีซั่นสามแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอางี้นะ ไปชวนเพื่อนๆมาหน่อยแล้วกันนะ ฉันจะให้ไปเล่นด่านของซีซั่นสามหน่อยอ่ะ
ชวนเพื่อนไปเล่นสควิดเกมด่านซีซั่นสามเหรอ
อ่าเอาที่เล่นรู้เรื่องรู้เรื่องนะ แก่ๆไม่ต้องชวนมามากรู้เปล่าเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกถ้าแบบนี้จะขาดคนคนนั้นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย
ขาดใครอ่ะ
ที่เธอพูดมาเมื่อกี้เนี่ยอายุเยอะยิ่งดีนะรู้เปล่า
ฮะใครอายุเยอะยิ่งดี
เออเออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งตอนกระโดดขึ้นมาทำไงอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นลมหรอกเขาแข็งแรงเอ้าแล้วผู้คุมขึ้นไปยืนบนนั้นทำไม
โอ้ฉันชอบยืนที่สูงสูง
โอ้โหดูดิแอคท่าน่าดูถ้าอยากยืนก็ยืนไปก็แล้วกันยองฮีทำไมเธอไม่บอกเพื่อนเธอมั่งเนี่ยฮะ
ฉันก็บอกแล้วเขาหน้าที่เขายืนอยู่งั้นสงสัยจะเคยตัว
เดี๋ยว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 คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยจอดจอดจอด
ใครอ่ะ
นี่ไงคนนี้
โอ้โหเมืองนี้ขาดไม่ได้ขาดคนนี้ไป
ฉันเดินข้ามถนน
น่าจะไม่ใช่เมืองซากุระเลยนะจะบอกให้
เจ๊ เจ๊ไปเล่นด่านสควิดเกมซีซั่นสามกันโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันไปแน่นอน
โอ้โหเชื่อคนง่ายเหลือเกินนี่จะนั่งกันไปหมดเลยเนี่ยเขาเนี่ย
เฮ้ยหมดแน่นอนเลยคราวนี้ไปได้เอาเจ๊
อ๋อเกาะกันอย่างนั้นเลยเหรอ
เจ๊ขึ้นไปทำไม แล้วทำไมผู้คุมไม่เกาะแทนน่ะ
โอ้ฉันไม่ชอบเกาะใครฉันชอบยืนอยู่คนเดียว
ดูสินิสัยเสียจริงๆเลยให้ผู้หญิงเขาไปเกาะบนหลังคาได้ไง <laughs> เจ๊เกาะดีๆนะเธอก็ขับให้มันดีๆหน่อยสิฉันจะตกอยู่แล้วเนี่ยโอ้
อ๋อพี่ฝนระวังชนครูใหญ่
ยโอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเราเลยเหรอ
ใช่ครูใหญ่เลยถ้าขาดครูใหญ่ไปหมายเลขศูนย์หนึ่งไม่เกิดแน่นอน
โอ้ นี่เราจะเดินไหวเหรอเนี่ย
ไหวสิครูใหญ่คะไปเล่นสควิดเกมกันค่ะ
ฮะอะไรควิดควิดเนอะ
สควิดเกมค่ะซีซั่นสามครูใหญ่เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะคะ
อ่ะเอาจับฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยเลย
เอ้ยเหมือนเดิมแล้วค่ะครูใหญ่ครูใหญ่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
เป็นเบอร์หนึ่งแล้วเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วพี่เอกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพวกเราเข้าไปชวนเพื่อนในห้องด้วยก็แล้วกัน
หา
เห็นยองฮีเขาบอกว่าให้ไปอะไรนะช่วยอะไรนะทดสอบทดสอบเหรอ
ใช่ฉันจะให้ไปโฆษณาค่าสโนซะหน่อย
โอ้มาเลยมาเลยมาเลยตามฉันมาก็แล้วกันนะเพื่อนพวกเราอะเยอะมากเลยอยู่ในห้องอะ
เดี๋ยวให้ไปลองเล่นนะเดี๋ยวจะมีช่างภาพเก็บภาพนะอันไหนสวยเดี๋ยวจะเอาไปทำปกนะจะบอกให้นะ
จริงเหรอ
จริงเลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องถ่ายฉันเยอะๆหน่อยนะ
ฮะแต่มันต้องถ่ายฉันดิฉันเป็น <laughs> ฉันเป็นตัวแทนซีซั่นสามเลยนะจะบอกให้
อ้าวพวกเธอวันนี้ไม่มาเรียนพิเศษเหรอหัวหน้าวันนี้ไม่เรียนพิเศษได้เปล่าอ่ะก็แล้วแต่เธอก็แล้วกันนะแต่การบ้านส่งด้วยจะชวนฉันไปไหนอีกล่ะอ๋อไปชวนชวนไปเล่นสควิดเกมซีซั่นสามอ่ะ
เออผอก็โดนป้ายยาไปด้วยเนี่ยต้องไปด้วยกันเนี่ย
ไปทุกคน ไปทุกคนเลยนะคะโอ้ยจริงเหรอสควิดเกมซีซั่นสามเหรอ
ฮะ ซีซั่นสามแล้วเหรอซีซั่นสองยังไม่ออกเลยนี่นะ
โอ้ยยังไม่ฉายเลยฉันยังไม่ได้ดูเลยอะเธอ
พี่ฝนวิ่งดีๆดิ
<laughs> เพื่อนติดเพื่อนติดมานี่เร็วมานี่เร็วว่าแต่ยองฮีเอารถมาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะเอารถที่ไหนอะรถกองถ่ายตอนนี้ก็อยู่ที่กองถ่ายหมดอะ
เอาแล้วพวกเราจะไปกันยังไงอ่ะ
ก็ไปรถเธอคันเดียวไม่พอเหรอ
มันพอที่ไหนแล้ว เฮ้ยอย่างนี้ทุกทีเลยมากี่ทีเดือดร้อนตลอดเวลา
อื
เอาไงดีอ่ะพี่เอก
ม เอาไงดีอ่ะงั้นพี่ฝนก็เอาจุกุยานออกมาให้เขาขี่ไปดิ
จุกุยาน
พอไหมอ่ะจุกุยาน
อืมลองนับจำนวนคนก่อนก็แล้วกันเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันเกินสิบคนไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วนี่ไงเอามาเผื่อแล้ว
แล้ว แล้วทำไมผู้คุมลงตะกร้าไปงั้นน่ะ
ไม่ไม่รู้ พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างๆนี่ไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรามีจุกยานกันครบทุกคนแล้วนะ พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วไปได้เลยพี่ฝน
ไปแล้วไปแล้วพวกเราบอไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
บู
บออยู่ข้างหลังนะ พี่เอกอุ้มปุ๊กปิ๊กให้ดีอ่ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวหรอกเฮ้ย
เฮ้ยแล้วลอยไปไหนอ่ะ ไปเร็วไปเร็ว
ยกล้อข้ามมาเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นจักรยานไปทางไหนอะยองฮี
ไปทางนั้นน่ะทางนั้น
ทางนั้นอะทางไหน
เลี้ยวซ้ายด้วยเลี้ยวซ้าย
โอ้ยดูท่าทางวันนี้รถจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วอีตาผู้คุมนั่นจะยืนบังทำไมฉันมองไม่เห็น ผมก็ต้องยืนอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ยืนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไฟแดงไฟแดงเดี๋ยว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 ถนนนี้พี่เอกเมื่อกี้เราวอบอกเจ๊กับหัวหน้าแล้วอ่ะบอกว่าให้เขาปิดถนนไปเลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวโดนชน
เออ อ่าเขาปิดรถแทนปิดถนนนะพี่ฝน
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าปิดรถใช่ไหมอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ปิดรถปิดรถปิดรถ
ไม่มีใครมาชนเราแน่นอนถนนวันนี้เป็นของเรา
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ต้องไปไหนล่ะละเจ๊ทำอะไรอ่ะ ฉันอยากเดินข้ามถนนตรงนี้มั่งอ่ะฉันไม่เคยเดินตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้โหเจ๊เป็นอะไรกับสี่แยกเนี่ย
<laughs> ฉันน่ะอยากเดินข้ามถนนฉันไม่ไปได้หรือเปล่าอ่ะวันนี้
อ้าวแล้วไม่ไปแล้วใครจะเป็นตัวแทนในเมืองเราไปเล่นล่ะครับ
โธ่เอ๋ยไปก็ไปคนสวยจำยอม
อือหือ
เฮ้ยจริงๆเลยนะเจ๊เนี่ยนะ
แล้วทำไมคนอื่นให้เปลี่ยนชุดอะให้จันใหญ่เปลี่ยนอยู่คนเดียวอะ
อ๋อวันนี้มันเป็นการแค่โฆษณาทดสอบเท่านั้นนะคะยังไม่ได้เล่นจริงอะค่ะครูใหญ่
เอาแล้วฉันเปลี่ยนอยู่คนเดียวเอง
ก็ครูใหญ่เป็นมาสคอตของโรงเรียนแล้วนี่นาครูใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะคะ
ฮะฉันเป็นหมีแพนด้าเหรอ
<laughs> ครูใหญ่เป็นครูใหญ่แหละค่ะเอาเร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยเดี๋ยวนะยองฮีนั่นใช่เปล่าอะ ยองฮี
ฮะ
ข้างหน้านั่นใช่เปล่า
ใช่แล้วทำไมยายเสื้อเหลืองนี่ขับชนฉันอยู่เรื่อยเนี่ย
ก็ฉันปั่นจักรยานไม่ค่อยเป็นนี่นา
ปั่นดีๆสิปั่นไปปั่นกลับทำไม
ฉันปั่นไม่เป็นฉันไม่ค่อยถนัดฉันถนัดวิ่งบนทางม้าลาย
เฮ้ยแล้วทำไมเธอถึงปั่นบน ปั่นบนอากาศได้ด้วยอ่ะ
<laughs> ช่วยด้วยจักรยานกระโดด
ดีสมน้ำหน้าปั่นไปปั่นมาตัดหน้าคนอื่นอยู่นั่นแหละ
ช่วยฉันด้วยฉันบินอยู่บนหัวพวกเธอเนี่ย
แล้วเจขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
จักรยานชนกันเมื่อกี้ฉันกระเด็นนะเจ๊
เฮ้ยพี่ฝนไปลงไปเร็วๆ
เฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลยเจ๊เนี่ยเอาแล้วผู้คุมลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอ้ยฉันความสามารถสูง
มาเร็วพวกเราเออว่าแต่ยองฮี ถ้าฉันแบบผ่านด่านนี้ฉันจะได้อะไรอ่ะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะทางผู้จัดเขายังไม่ได้แจ้งมาน่ะ
โถเอ้ยยองฮีงั้นเอาเป็นว่าถ่ายรูปพวกฉันไปเยอะๆหน่อยนะเผื่อจะได้เล่นแบบ Squid Game ซีซั่นสามเป็นตัวเอกมั่งอ่ะฉันอยากเป็นนางเอกอ่ะ
อยากเป็นนางเอกเหรอ
อ้อ
รู้สึกว่านางเอกจะต้องโดนตีหัวแล้วเอาขึ้นเรือไปด้วยนะ
เอางั้นไม่ไปก็ได้ <laughs> เอาพวกเราพร้อมยัง
เออพี่เอกพร้อมนานแล้วอ่ะ
เออว่าแต่นี่นี่ให้เราขึ้นไปข้างบนเหรอยองฮี
ใช่แล้วขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะจุดหมายคือข้างบน
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยยองฮีอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง
ไหนอะนี่อะอยู่ไหน
ฉันอยู่ตรงนี้ไง
อยู่ตรงนี้เหรอเอาตรงนี้ก็ตรงนี้มาแล้วพวกเราเฮ้ยนายปั่นให้มันดีๆหน่อยดิ
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ
ปั่นให้มันดีๆหน่อย
ทำไม ยางมันลื่น
เร็วๆเร็วๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่ถึงแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
ช่วยฉันด้วยเออให้ล่นล่น
อยู่ดีๆก็ขี่มาชนกันทำไมเนี่ย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างอ่ะขึ้นไม่ได้
ทำไมอะ
มันขึ้นไม่ได้
ทำไมอะ
มันสะดุดอะไรไม่รู้ขึ้นไม่ได้กำลังปั่นขึ้นไปรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
มาเร็วๆเข้าโบ
อ้าวครูใหญ่โดดน้ำทำไมอะครับ
โบโบหล่นครูใหญ่ก็หล่น
ทำไมอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
อ้าวเพื่อนเป็นอะไรอะ
ช่วยด้วย
พี่ฝนเพื่อนเป็นอะไรอะ
เพื่อนตกไปแล้วอะดิสงสัยถนนมันลื่นน่ะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นไปจอดตรงที่มันไม่ลื่นกันล่ะ
มันจอดได้ที่ไหนล่ะข้างบนมันมีที่จอดนิดเดียวอะ
ก็จอดตรงนี้แล้วเดินกันดีกว่าไหม
นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองปั่นจักรยานขึ้นไปดูก็แล้วกันเฮ้ยมีจุดสตาร์ทด้วยอะ
จุดสตาร์ทเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะเขาเอาค้อนบุ่นมาใส่ทำไมตรงนี้นะ
เอาแล้วยองฮีไปไหนแล้วอะ
โอ้ยพี่ฝน
โอ้ ย
อะไรเนี่ยพามาเล่นอะไรอ่ะ
อ้ช่วยด้วยอ้าว
โอ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเออ
้
เฮ้ย
ปิวหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยจมน้ำแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะพวกเรามาเร็ว
โอ้ยใครจอดจักรยานแล้วมันจะเก็บเนี่ย
ฮึบจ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 ึบ ถ่ายรูปฉันไปเยอะๆหน่อยนะ
พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกเห็นโบ้ว่ายน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ
โบ โบขึ้นมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ดิสงสัยลื่นนะเกาะไม่ได้อ่ะ
อ้าวเพื่อนหล่นไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพื่อนหล่นไปแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวด่านเนี้ยสงสัยถ้าจะยากน่าดูเลยอ่ะใครที่เป็นผู้ชนะเขาบอกว่าจะได้เข้าไปเล่นในซีซั่นสามด้วยอ่ะ
อ่า ขี้เกียจไปแล้วอ่ะ
มาเร็วพี่เอกเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนจะไปก่อนแล้วนะฮึบ
แล้วยองฮีไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงยองฮีอยู่ข้างหน้าตัวใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยปิว
เป็นไงมั่งอะ
นี่ไง ไปพร้อมครูใหญ่เลยดูดิ
เดี๋ยวใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเออช่วยฉันด้วยฉันจุกกุยานติดอะติดลม
เอาแล้วทำไมหัวหน้าห้องไม่ลงจากจุกุยานะครับ
ฉันลงไม่ได้ฉันไม่กล้าลงอ่ะ
จะดีเหรอโอ้โห
เฮ้ยช่วยฉันด้วย
ไปกันแล้ว
เฮือ
เฮ้ยโอ้โหเฉียดไปแน่พี่เอกเกือบโดนนะพี่ฝน
เออ พี่เอกหัวหน้าห้องเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
กระเด็นไปแล้ว
ลอยไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
กระเด็นไปแล้วอ่ะเอาไปต่อไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงยองฮีอยู่ตรงนั้นไงแล้วไปยืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกไปก่อนเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวพี่เอกนำไปเองดีกว่า เอ่อตรงนี้กระโดดข้ามง่ายๆ
เฮ้ยผ่านแล้วอ่ะ
สบายๆ เห็นไหมสุดยอดไปเลยจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าไม่มีใครมาบังพี่เอก
สุดยอดเลยอ่ะพี่เอก
โอ้ยเธอนี่สุดยอดไปเลยนะวิ่งมาได้ยังไงฉันยังวิ่งมาต้องนาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เอกรออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่ฝนกับเพื่อนๆจะเข้าไปแล้ว
มาเลยทุกคน
ปะเร็วพวกเราเข้าไปพร้อมกัน
มันมัน มันจะดีเหรอเราจะตกกันหล่นลงไปกันนะ
ไม่ตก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 มาแล้วมาแล้วพี่เอก
เฮ้ยใจเย็นๆโอ้ย
ออกมาทำอะไร
โอ้ยพี่เอกวิ่งกลับมาโดนค้อนตีหัว
<laughs> แล้ววิ่งกลับมาทำไม
เออช่วยฉันด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันเถอะโอ้ย
โอ้โห โอ้โหโดนกันใหญ่เลยพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอกนี่คือผู้รอดชีวิตเหรอ
อ้าว ครูใหญ่ครับ ครูใหญ่ปิว
<laughs> นี่คือผู้รอดชีวิต
น่าจะเหลือกันอยู่เท่านี้นะ
เอองั้นหมายความว่าพวกเราก็จะได้เข้าไปเล่นใน Squid Game ซีซั่นสามแล้วดิ
โอ้โหดูทรงแล้วไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นเลยแฮะ แล้วทำไมเพื่อนต้องไปโดนค้อนทุบอยู่ตลอดได้เดินออกมาก็จบแล้วเพื่อน
โอ้ยเอาเป็นว่าเหลือกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเอา
โอ้ยพวกเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะรอดกันมาได้
ปุ๊กปิ๊กผ่านด้วยเหรอเนี่ย
ก็ปุ๊กปิ๊กโดนพี่เอกอุ้มมาไงก็ต้องผ่านนะ
เฮ้ยสุดยอดเลย